คือแม่ไปโกหกเขาค่ะว่าตัวเองโดนรถชนแต่จริงๆคือหนูโดนรถชนค่ะอาจจะถ่ายรูปส่งรูปไปให้เขาแล้วก็คือก็บอกว่าจะขอเงินเขาไปจ่ายค่าทนายเหมือนแม่ก็คือขอเงินเขามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ statement การโอนนะคะมันโอนมาเข้าบัญชีแม่หนูน่าจะ48ครั้งค่ะยอดทั้งหมดแสนกว่า ครั้งแรกแม่เอารูปของคนอื่นไปคุยค่ะคือว่าเหมือนส่งรูปคุยกันประมาณนี้ค่ะครั้งแรกจับได้แล้วหนึ่งรอบครั้งที่สองก็คือแม่เอารูปคนแถวบ้านค่ะคุยกับพี่ผู้ชายครั้งที่สามนี่เป็นรูปหนูค่ะที่จับได้คือแม่ตั้งรูปโปรไฟล์ไลน์เป็นรูปหนูแล้วตั้งภาพหน้าปกของไลน์เป็นรูปของลูกหนูสองคนวันนั้นเป็นวันเกิดของลูกคนเล็กหนูก็เลยโทรหาเพื่อนอีกสองคนว่ามากินข้าวด้วยกันนะประมาณช่วงบ่ายค่ะมีแท็กซี่คันนึงมาจอดหน้าบ้านหนูก็คือไปแอบดูก็คือเห็นแม่จ่ายเงินควักแบงค์พันสองใบจ่ายค่าแท็กซี่ตอนนั้นหนูก็คือถามแม่ว่าแม่คนนี้ใครเหรออ๋อคนนี้เพื่อนแม่เขามาทำธุระที่เนี่ยวันสองวันเดี๋ยวเขาก็กลับเป่าเค้กอะไรก็เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้หนูอะช่วงนั้นหนูเล่นเกมทีนี้เพื่อนคนนี้ไปเข้าห้องน้ำคนอีกฝั่งนึงก็ไปคุยโทรศัพท์ทีนี้
ก็เหลือผู้ชายคนนี้
กับหนูหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์เขาอะเอามืออะมาโอบหนูแล้วคือ
อุ้ยตาย
ไปอย่างนี้หนูก็ตกใจหนูก็เลยหันออกว่าพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยแล้วเขาก็พูดกับหนูว่าตั้งแต่มาถึงเนี่ยไม่คุยกันเลยนะ
อุ้ยตาย
ไม่สนใจกันเลยหนูก็เลยบอกเขาว่าพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยหนูเลยไหนหนูเปิดไลน์ซิเขาก็เลยเปิดไลน์มาแล้วคือเวลาของแม่ค่ะ
เขาคุยลักษณะยังไง
เหมือนเชิงแฟนกันชู้สาวประมาณเนี้ยหนูก็เลยขึ้นไปบนบ้านคุยกับแม่ว่าไหนมาคุยซิเรื่องราวทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้แม่บอกว่าที่แม่ใช้รูปหนูคุยกับคนนี้เพราะว่าแม่อยากให้หนูเจอคนที่เขารักหนูอยากให้หนูเจอคนที่เขาดูแลหนูได้และหนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอะคืนนี้ให้เพื่อนแม่ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยไม่งั้นหนูแจ้งความแม่ก็เหมือนคุยกับเขาเลยแล้วเขาก็คือเดินออกไปจากบ้านเลยค่ะ
หนูยืนยันใช่ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่า คนที่เขาคุยด้วยเนี่ย
คือน้อง
ก็คือตัวน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าใจเป็นแม่ใช่ไหม
ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นแม่พักหลังเนี่ยมันมีคนมาทักหนูบ่อยมากทุกคนจะทักหมดเลยว่าเล่นเกมไหม
แม่หนูเล่นเกมเหรอ
หนูเคยเวลากลับบ้านหนูจะเห็นแม่จะเล่นเกมเป็นเหมือนเกมไพ่เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่ามีเรื่องของพระมาเกี่ยวข้องและพระนี่คือคนที่มาจ่ายค่ารักษาให้หนูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือแม่ไปโกหกเขาค่ะว่าตัวเองโดนรถชนแต่จริงๆคือหนูโดนรถชนค่ะอาจจะถ่ายรูปส่งรูปไปให้เขาแล้วก็คือก็บอกว่าจะขอเงินเขาไปจ่ายค่าทนายพอแม่บอกว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่ว่ายังไม่สามารถกลับไปทำงานได้ยังไม่สามารถหาเงินได้ลูกสองคนต้องไปโรงเรียนพระก็โอนเงินมาให้ตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งค่ะจนหนูมารู้ความจริงว่าเงินที่พระโอนมาไม่ใช่เงินที่แม่เอามาจ่ายค่ารักษาหนูเพราะว่าค่ารักษาหนูหนูจ่ายเอง
แล้วเขารู้จักพระรูปนี้ได้ไงรู้ไหม
เขามาคุยกันในเกมก่อนที่เขาจะบวช
อ่ะฮะ
จนที่หนูมารู้เหตุการณ์ก็คือว่าหนูไปเจอกล่องกีตาร์ค่ะแต่ว่ากระดาษที่ติดไว้ว่าคนนี้เป็นคนส่งผู้รับคือใครแม่ฉีกออกจนหนูก็ไปหาดูในกล่องกีตาร์เขาเขียนเป็นเบอร์โทรผู้ส่งหนูก็เลยโทรไปหาพี่คนนี้ว่าได้ส่งกีตาร์มาทางนี้ไหมคะแต่เขาบอกว่าเขาขายกีตาร์เขาไม่ได้ส่งให้ใครฟรีก็เลยว่าขายทางไหนคะเขาก็เลยแคปแชทมาให้ดูว่าจริงๆแล้วเป็นพระ ที่สั่งกีตาร์นี้มาให้ค่ะพระเขาก็เหมือนพิมพ์ข้อความมาว่าจะส่งมาให้บุตรบุญธรรมคือคนผู้ลูกชายหนูคนโตค่ะ
พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าในระหว่างที่พระคุยกับแม่ ซึ่งก็ไปคือหนูตัวปลอมเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่น่าจะมีแค่โปรไฟล์เขามีการเอารูปอย่างอื่นหนูส่งมาให้เขาไหมให้พระไหม
หนูคิดว่าน่าจะเอาไปส่งค่ะ
อัลบั้มรูปของหนูในเฟซเป็นยังไง
ก็จะมีบางทีไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็จะถ่ายรูปไว้แต่คือมันก็จะมีรูปที่แบบว่าเซ็กซี่บ้าง
อุ้ยตายรูปเซ็กซี่
บางทีไปเล่นน้ำไปทะเลก็จะมีบิกินี่บ้าง
อุ้ยมีแล้วจะบอกว่าแม่เอานี่ส่งให้พระเหรอ
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
คาดว่า
อุ้ยตาย
เพราะว่ารูปที่แม่เอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ก็คือรูปในอัลบั้มนี้แหละค่ะเหมือนแม่ก็คือขอเงินเขามาเรื่อยๆใช่ไหมคะจากที่พระเขามีเงินอยู่แล้วค่ะ
พระเงินที่เก็บไว้อะ
ใช่ค่ะเงิน
ก่อนบวชจนบวชหมดแล้ว
ใช่ค่ะเหมือนพระเขาอ่ะก็แบบว่าไปขอให้พี่สาวของพระยืมเงินข้างนอกมาให้อีก 35,000 ค่ะทีนี้ทางญาติเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงให้มากู้เงินข้างนอกล่ะไหนเอาเส้นทางการเงินบัญชีมาดูหน่อยซิเขาก็เลยมาไล่ดูค่ะก็คือ
โอน
statement การโอนนะคะมันโอนมาเข้าบัญชีแม่หนูอ่ะน่าจะ48ครั้งค่ะยอดทั้งหมดแสนกว่าค่ะ
โอ้โห
ก็เลยมาถามแม่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วแม่ว่าไง
ก็พูดแค่ว่าเงินมันใช้หมดแล้วเงินมันใช้หมดแล้วตอนแรกคือพระเขาก็ปวนพูดว่าก่อนที่จะมารู้เรื่องหนูอะพระน่ะเขามีที่ดินอยู่แถวนั้นที่แม่ทำบ่อปลาตอนแรกเขาติดป้ายประกาศขายพระเขาก็เลยคิดว่าเขาจะขายที่จากตรงนั้น
ขายที่ส่วนตัวมาซื้อที่บ่อปลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อทำครอบครัว
ใช่ค่ะ
กับเรา
ใช่ค่ะ
นมัสการครับหลวงพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาส่งมาหาหลวงพี่ตอนแรกเนี่ยเขาส่งมาหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมฮะ
ก็ปกตินะครับมัน ก่อนหลวงพี่จะบวชแล้วรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนครับคุณแม่ของเดียวนะครับผมครับ
แต่ตอนที่เวลามีการคุยกับทางฝั่งหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่คุยกับเดียวตอนนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
หลวงพี่รู้ไหมรู้ใช่ไหมว่าเดียวตัวนั้นเป็นเดียวตัวปลอม
ครับ ตอนนั้นไม่รู้นะครับมารู้ภายหลัง
แล้วหลวงพี่ไปซื้อกีตาร์ให้ลูกของคนเดียวเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ให้เด็กแต่ให้เขาฝึกเล่นกีตาร์
แต่เห็นว่าเขาส่งรูป ชุดว่ายน้ำไปให้หลวงพี่ด้วยใช่ไหม
ไม่มีนะไม่มี
แล้วตอนขอเงินรักษาตัวเนี่ยเขาพิมพ์มาหาหลวงพี่ว่ายังไงครับ
ก็บอกว่าอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลนะครับ
แล้วหลวงพี่ช่วยไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น
จำไม่ได้จริงๆครับ
หมดย่ามเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ก็มีบ้างนะครับก็ช่วยได้เยอะอยู่
แล้วจริงไหมครับที่หลวงพี่ถึงขั้นที่ว่าหลวงพี่เคยคิดจะสึกเพื่อมาอยู่กับทางคนเดียวเขาเนี่ย
คล้ายๆว่าจิตใจเรายังไม่นิ่งนะครับ
มารมันผจญ
ถ้าประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ท่านได้มีโอกาสคุยกับแม่ของคุณเดียวไหมครับ ตอนนี้
คุยกันแล้วครับเขาก็ขอโทษครับก็ทำไปว่าเขาจำเป็นอย่างไรก็บอกก็ต้องบอกหลวงพี่ว่าถ้าไม่บอกจะเป็นตาบาป
แล้วท่านได้มีการเรียกเงินคืนไหมครับท่าน
ก็ไม่มีนะครับไม่มีนิดหน่อยในส่วนยืมโน่นนั่นนี่ครับเดี๋ยวก็จะช่วยทยอยให้ทีหลัง
ท่านจะฟ้องดำเนินคดีไหมครับ
ไม่ฟ้องครับ
คือน้องก็เป็นผู้เสียหาย แต่คือกฎหมายเนี่ยเขามาให้ลูกฟ้องพ่อฟ้องแม่บุพการีแต่น้องดำเนินคดีได้แต่น้องเขาไม่ได้ประสงค์จะดำเนินคดีอะไรกับแม่ นะครับแล้วก็คนที่โดนแม่เอาลูกไปหลอกเนี่ย เอารูปน้องไปหลอกให้รักหลอกให้โอนเงินเนี่ยพวกนั้นจะเป็นผู้เสียหาย
แล้ววันนี้ความเป็นแม่เป็นลูกจะยังไงต่อ
ความคิดหนูก็อาจจะไม่ได้ส่งเงินให้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
อยากจะพูดอะไรอีกไหม
ก็เหมือนที่หนูเคยพูดกับแม่เลยค่ะว่าขอให้หนูดูเส้นทางการเงินแล้วก็ขอให้ดูว่าคุยกับใครบ้างต่อให้เรื่องนี้ผ่านไปถ้าเกิดหนูยังนิ่งยังเงียบอีกหนูก็เชื่อว่าแม่ก็ต้องทำอยู่ดี